สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ วันนี้ดีมากเลยได้มาในงาน Road to Success 3 นะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่แน่นมาก ๆ เลยนะคะ อยากเชิญชวนทุกท่านได้เข้ามาร่วมงาน Road to Success ครั้งต่อไปนะคะ แล้วเรา
วันนี้ที่ได้มาใช่ไหม ก็ได้มากเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะออกทำงานเนาะในการที่เราจะหาผู้มุ่งหวัง และเราจะไปพูดยังไงเราถึงจะเป็นนักปิดการขาย ไม่ใช่นักขายนะ นักปิดการขาย เนาะแล้ววันนี้ก็คือที่เขาพูดไว้เนี่ยดีมากๆเลย แล้วเราจะจำไปเป็นตัวอย่าง ค่ะ
อ๋อนี่เลยติบ่ให้คอย background อีหยังเลยบ่
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแล้วได้อะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้ เขาเรียกว่า Road to Success ใช่ไหมคะวันนี้สุดยอดเลยหนึ่งเพื่อนๆที่มาเข้างานวันนี้นะคะได้ 6 Y ค่ะทำไมเราถึงต้องทำธุรกิจทำไมถึงจะต้องหาอะไรทำเพิ่มทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายใช่ไหมคะและสุดท้ายทำไมต้องเป็นdoTERRA อันนี้คือวันนี้เพื่อนๆจะได้ในหัวข้อ 6 Y นะคะในการเอาไปไว้ใช้ในการเปิดใจเพื่อนๆใหม่ที่เรากำลังจะชวนเข้ามาทั้งที่เป็นลูกค้า ที่ชอบ product และทั้งคนที่ชอบทำเป็นแบบมีรายได้เพิ่มค่ะและนอกจากนั้นยังได้รู้เทคนิคการเป็นนักขายมืออาชีพด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มาในงานนี้รับรองทุกคนได้ข้อมูลไปเพื่อที่จะนำไปใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ต่อยอดทางธุรกิจdoTERRA ได้แน่นอนค่ะครั้งหน้าห้ามพลาดนะคะเพื่อนๆขอเชิญชวนเพื่อนๆมา Road to Success ครั้งที่ 4 ค่ะส่วนจะเป็นที่ไหนเดี๋ยว แจ้งไปอีกทีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะโอ้โหวันนี้มาสอบถามแบบสดๆเลยนะคะแบบไม่ยังไม่ทันตั้งตัวเนาะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ